ตอนนี้เป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ แต่ว่าในช่วง สี่ ปีหลังเนี่ยจะเห็นว่าผมมาเริ่มลงทุนในทั้งคอนโดนะฮะ ลงทุนใน startup นะฮะ ในมุมของ Angel Investor นะครับ อีกบทบาทหนึ่งก็คือเอ่อจากการที่เป็น Founder Stock Tomorrow ตอนนี้ก็มาเป็นผู้บริหาร Stock Tomorrow เนี่ยฮะ แต่ว่าความเติบโตของ Stock Tomorrow ก็คือมาเป็น Tomorrow Group ผมจะพูดตลอดว่าชีวิตผมณวันนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้ได้เพราะการลงทุนล้วนๆเลย นะครับ มันคงเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าหากว่าผมไม่ได้มีเงินก้อนหนึ่งจากการลงทุนที่ผมผมทุ่มมันสุดตัว มันคงจะดีไซน์ชีวิตแบบที่เป็นอย่างทุกวันนี้ไม่ได้ ถ้าบอกว่าที่บ้านไม่ได้แบบร่ำรวยมาก่อนเนี่ยนะฮะเอ่อเป็นพนักงานเงินเดือนหมื่นสองหมื่น วิธีเดียวที่จะ retire ได้ก็คือต้อง ต้องต้องหา tool ตัวหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าหุ้นเนี่ย มันเป็น tool ที่เขาเรียกว่าถูกชะตากับผม แล้วทำให้ผม เอ่อเกิด wealth ขึ้นมานะฮะ ถ้าวันนั้นนะฮะประมาณ เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่เริ่มลงทุนหุ้นนะฮะ ก็พอได้นึกออก <laughs> ปัจจุบันผมก็ยังเป็นวิศวกรอยู่ ดูแลเรื่องจัดซื้ออยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ ผมมองนะ คือก็จะเป็น routine ของคนน่ะที่ไป retire ตอน ห้าสิบห้า ปี หกสิบ ปี นะครับ วันนั้นผมตั้งเป้าแล้วแหละว่าผมจะต้อง retire ก่อนอายุ สี่สิบ นะโชคดีที่ทำได้นะฮะ วันที่ผมเริ่มต้นตั้งแต่อายุ สามสิบ นะฮะ อย่างนั้นเนี่ยมันทำให้ ผมได้ลองผิดลองถูกนะได้สำเร็จบ้างได้ล้มเหลวบ้าง และสุดท้ายเนี่ยไอ้ไอ้บทเรียนต่างๆ ความรู้ต่างๆเนี่ยมันทำให้ผมสามารถที่จะ เขาเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาว แล้วก็ เจอตัวเองเจอการลงทุนที่ถูกต้องแล้วนะฮะ retire ได้นะฮะแล้วก็ได้ทำตามความฝันหลังจากวันที่ retire แต่ความรู้ที่สำคัญที่ผมเรียนรู้แล้วผมรู้สึกว่ามันมันใช้มากๆเลยก็คือ การลงไปศึกษาการลงทุนนะฮะด้วยการลงทุนจริงๆนะฮะด้วยตัวเอง ก็เอาจริงๆนะ มันไม่ง่ายหรอก <laughs> นะฮะมันไม่ง่ายหรอกแต่ผมกลับมองว่าไอ้เรื่องการลงทุนที่มันเป็นเรื่องยากอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีนะฮะตอนนั้นถึงขนาดที่ว่าแต่ละวันที่เราลงทุนแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวที่ ที่ที่มันใช่สำหรับเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอึดอัดบ้างเครียดบ้าง เอ๊ะคิดอยู่นั่นแหละว่าเอ้ยทำไมไม่ใช่ นะแต่ว่าเชื่อไหมว่าพอเราเราเราทบทวนมันเรารู้คำตอบแล้วว่าเออเฮ้ยแนวนี้ใช่แนวนี้ไม่ใช่การลงทุนตรงนี้ดีการลงทุนแบบนี้ไม่ดีอะไรเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยสตรองขึ้นโชคดีฮะ <laughs> นักลงทุนสมัยนี้ง่ายขึ้น ทุกอย่างนี่มันมันสามารถที่จะทำให้คุณรู้ว่า ต่างประเทศเกิดอะไรขึ้นนะฮะราคาน้ำมันเมื่อคืนเป็นไงตลาดหุ้นปิดตอนตีสามตีสี่เนี่ยคุณรู้ทันทีเลยงั้นสมัยเนี้ย โชคดีนะฮะคุณเข้าถึงข้อมูลได้ ตลอดเวลา ห้าล้านเป็นสิบล้านบาทภายในหกปีนะฮะ ฟังดูน่าจะหมั่นไส้นิดนึงทำได้ ผมก็จะหาสินทรัพย์ที่เขาเรียกว่ามีอนาคตมีโกรธนะฮะให้เห็นให้ได้ภายในหกปีนั้นนะครับทำได้นะฮะ หรือถ้าเราคิดง่ายๆนะฮะถ้าไม่ต้องมองว่าเฮ้ยกำไรจะต้อง สี่ร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลองคิดดูนะฮะถ้าเราลงทุน อะไรก็ได้ นะฮะที่เรารู้และมีผลตอบแทนให้ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะแค่หกปีเนี่ยผลตอบแทนห้าล้านเนี่ยมันก็จะทบต้นอีกห้าล้านนะฮะก็จะเป็นสิบล้านได้ ก็เพราะผมรู้ผมจึงทำได้
หลาย ๆ ท่านเองก็คงได้รับฟังหรือรับชมเคสหลาย ๆ เคสของการลงทุนนะครับ ผมเองไม่อยากจะเรียกมันว่าเป็นการลงทุนที่ผิดหรือถูก แต่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นแค่การที่เรารู้หรือไม่รู้ในการลงทุนมากกว่า แล้วก็องค์ความรู้ต่าง ๆ เนี่ยครับเรามีให้ท่านในงาน Thailand Investment Fest อย่าให้ความไม่รู้มาจำกัดความมั่งคั่ง ของท่านครับ